เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอกเหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างในเธอรู้ใจฉันกว่าใครเหมือนได้กล่องของควัญวันเกิดมีความสุขแน้ไม่ได้เปิดเหมือนบาท ที่แสนอบอุ่นเหมือนถูกสิ่งเริ่มหยุดมุนลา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 ทุกหมดอุดใจฉันให้เธอลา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 เหมือนถูกสิ่งกดด้วยเวทมนต์จากเธออ้อมแานของเธอ ให้คนคนนี้เหมือนแ็นคนใหม่โอ้ oh, ฉันเป็นของเธอฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใครรอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้กับลืมหายใจโอ้ oh, แค่เธอสัญญาแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันรื่อไป